ลูกกราบวันทากล่าวเกลื่อนก่อน วันนี้วันดีบวงสรวงแม่ องค์พระแม่นาคีกายทิพย์แม่จ๋า ให้แม่เทียบกายว่าลงมา แม่กายทิพย์แม่มาเถิดเปิดบารมี ลูกบวงสรวงให้แล้วพระแม่จ๋า เอ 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 มานะแม่นะเขาบวงสรวงให้แล้วทำให้แล้วขอให้แม่มาชื่นมาชมมาประทานพรนะแม่เสด็จแม่นาคีกายทิพย์จ๋าขออัญเชิญแม่เทียบกายสังขารร่างประทานพร เชิญ องค์แม่นาคีทาย จากเมืองวิมาน มาเถิดนา ดามแพ่กายทิพย์ลงมา เชิญเสด็จท่านเถิดนาประทานพร วันนี้วันดี เป็นมงคล เจ้าภาพจัดเรื่องบุญ ไว้รองรับ ขอเชิญพระแม่เพื่อประทับ ดังสังขารเมตตา ประทานพร แม่อย่าได้น้อยใจ เลยแม่จ๋า แม่อย่าได้น้อยใจ เลยแม่จ๋าเชิญแม่ลงมา ในการนี้ มาเถิดแม่กายทิพย์จ้าองค์นาคีเปิดบารมี ประทานพร เทียบกายสังขารของแม่ทัน ประทานพรและเทวาน ในงานนี้เชิญแม่กายทิพย์วนาคี โสยังพิธี ประทาน พร แม่จ๋า อย่าได้เสียพระทัยอย่าได้น้อยใจนะแม่นะ เชิญแม่เทียบดังสังขารไร่ลำประทานพรให้สังขารแม่และครอบครัวบุตรบริวารเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยขอบวงสรวงแล้วขอแม่จงเมตตานะจ๊ะ มาแล้วถึงแล้วให้แม่ไร่ลำประทานพรให้สุขสำราญกายใจนะแม่นะ เจ้าภาพจะได้มีความสุข เชิญองค์แม่ ออแท้แม่กายทิพย์ช่างงามแท้ พระแม่จ้า แม่ช่างงามใจลายเชิญมา องค์นาคีเมตตา ประทานพร มารับ มารู้มาชูช่วย ให้ท่านมาอำนวย ไว้พรเถิดนา มารับเครื่องบวงสรวงที่บูชา เขาจัดทำมามีมากมาย ให้แม่ ลอยล่อง ลงมา เอ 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 มาแล้วลอยละล่องมา เชิญให้แม่ลอยล่องสายนาที เมืองบาดาลแม่นี้มาเถิดนา แม่มาแล้วแม่ชะงามโสภาเห็นแล้วชื่นโอราแม่กายทิพย์องค์ดี มาแล้วถึงแล้วแม่ก็ช่วย ให้แม่มาไว้พรแม่กายทิพย์จากเชิญสายพญานาคี ให้ลงมา หมอขอวันทา กราบกันเชิญ มาแล้วถึงแล้ว แม่จ๋าสวยสดงดงามวันนี้เทวรูปก็สวยเครื่องสังเวยบวงสรวงก็มากมายขอให้แม่มารับมารู้นะแม่นะและประทานพรเจ้าภาพขอเจริญรุ่งเรืองประกอบธุรกิจหน้าที่การงานสิ่งหนึ่งประการใดให้มีกำไรมากมายมั่งมีร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ย้อนกลอนถอยกลับนี่คำนับประทานเรานาคาเทวันมาเถิดนา เชิญพญานาลตา วนาคาเชิญท่านลงมา ช่วยอวยพรเชิญพ่อปู่เอกองค์ พุทธชงราชา ให้เสด็จขึ้นมา ไว้เถิดนาอีกทางเอกองค์น้อมวรธา มุจลิลราชาพ่อเจ้าพระคุณเชิญปู่ศรีสุนโธ คำชะโนดเมืองพรมประกายโลกพ่อปู่จ๋าเชิญเสด็จมาพร้อมแม่ปทุมมา มาอวยพรให้แม่นาคีกายทิพย์ ให้โชคดี เสด็จปู่ก็มาแล้วนะแม่นะ เสด็จย่าก็มาแล้ว ทั้งเจ้าปู่ศรีสุโธเจ้ายาศรีปทุมมาท่านก็มาอวยพรให้แม่นาคีกายทิพย์ในวันนี้ ชื่นพระทัย อีกทั้งองค์ปู่ศรีสุวรรณนาคาเชิญท่าน มาเทศนาเชิญพระยาศรีสตาวนาคา ละนบโนบลทากล่าวเกินละกอน สิบสี่บาดาล ลุงเกรียงกันลาย เชิญทุกพระองค์นายพิธีเถิดนา ราลพ่อได้เลิก เชิญมา แม่นาคีกายทิพย์ จะงา ขอเชิญ เถิด ด้วยอำนาจพระบารมีญาณเชิญเสด็จแม่นาคีกายทิพย์เสมอประทับเทียบหน้าบัดนี้เปิดญาณเปิดบารมี ประทานพรเถิดพระเจ้าค่ะ